สวัสดีค่ะเพื่อนๆโรตีนะคะ วันนี้โรตีเข้าเมืองเวียนนาค่ะ ไปทำธุระมานะคะ ก็เลยแวะซื้อของค่ะ ที่ร้านตลาดไทยนะคะ อันนี้เป็นของคนไทยนะคะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งชื่อร้านมาทาค่ะ เป็นของคนแอฟริกานะคะ แต่ก็จะมีของเอเชียเยอะมากอะค่ะ โรตีวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขับรถไปเองนะคะ ไม่ถนัดที่จะขับรถเข้าไปในตัวเมืองอะค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ทางไม่ชินเส้นทางนะคะ ก็สะดวกที่จะใช้รถสาธารณะนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหลังโควิด เวลาใช้บริการรถสาธารณะเราก็ยังต้อง ใส่หน้ากากนะคะ ก็กลับมาถึงบ้านนี้โรตีก็เปลี่ยนเสื้อผ้าล้างไม้ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะ เนี่ยโรตีลากขึ้นรถไฟอะหนักมากนะคะ สามถุงเนี่ย เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ไปซื้อผักซื้อซอสอะไรมาหลายๆอย่าง เดี๋ยวโรตีจะเอา เครื่องคิดเลขมาจิ้มให้ดูเลยค่ะ
นี่ค่ะมาเริ่มต้นกันที่กระเพรานะคะ สามยูโรค่ะ ถุงนี้ราคาหนึ่งร้อยสองบาทนะคะ เนี่ยกำหนึ่งเนี่ย มันมาเครื่องบินนะคะ หนึ่งขีดนะคะ มาเครื่องบินก็เลยแพงค่ะ มันค่ะ มันสำปะหลังนะคะ เขาก็จะขายเป็นกิโลนะ สองยูโรหกสิบสองเซนต์นะคะ แปดสิบเก้าจุดศูนย์แปดค่ะ เงาะ เจ็ดจุดห้ายูโรนะคะ สองร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะเนี่ย บ้าหรือเปล่า มันมาเครื่องบินค่ะ สี่ร้อยกรัมนะคะ เนี่ย มีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้าลูกค่ะ สองร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ หัวเผือกค่ะ สองหัวเนี่ย สามจุดสามห้า หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้าค่ะ สองหัวร้อยกว่าบาท คุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบ สองยูโรสิบสี่ค่ะ หนึ่ง พริกไทยหนึ่งขีดค่ะ สี่ยูโร หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ หนึ่งกำมือนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทนะคะ ขมิ้นค่ะ แปดสิบห้าบาทนะคะ หนึ่งขีดเหมือนกัน โรตีเอามาไว้ทำแกงส้มปักใต้นะคะ ไฮไลท์อยู่ในนี้ค่ะ แพ็คมาอย่างดีนะคะ สตอค่ะ หนึ่งแพ็คนะคะ ห้ายูโรห้าสิบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาท หนึ่งขีดนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียน สิบเจ็ดยูโรนะคะ อันเนี้ย ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทค่ะ ค่ะ ค่ะ แช่แข็งมานะคะเนี่ย เก้าสิบแปดบาทค่ะ ตะไคร้ค่ะ แช่แข็งนะคะ สองขีดครึ่งนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ เป็นใบตองแช่แข็งนะคะ แพ็คหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบสี่กรัมนะคะ ราคา หนึ่งจุดหกเก้า ก็สรุปแพ็คหนึ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดบาทอะค่ะนะคะ ไว้ทำข้าวต้มมัดค่ะ มะขามค่ะ อันนี้ไม่มีเม็ดนะคะ เป็น เป็นเนื้อมะขามเปรี้ยวล้วนๆนะคะ เอามาไว้ทำกับข้าว หนึ่งร้อยสิบแปดบาทค่ะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น ผงสำเร็จรูปอะค่ะ นะคะ บางทีเราซื้อมาเป็นซองแยกแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ หลังจากที่เปิดใช้ก็คือครั้งเดียวหมดเลย มันก็จะสะดวก ถุงละประมาณ สามสิบสี่ บาทนะคะ หนึ่งยูโร แต่ถ้าเป็นพริกแกงพวกนี้อะค่ะ เราซื้อปริมาณเยอะๆอย่างเงี้ย มันจะถูกกว่านะคะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ หลังเปิดใช้แล้วเราต้องใส่ตู้เย็นนะคะ กระปุกละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะคะเนี่ย สี่ร้อยกรัม ก็จะเป็นซอสเย็นตาโฟค่ะ โรตีอยากกินเย็นตาโฟก็เลยซื้อ ซื้อซอสตัวนี้มา มะขามเปรี้ยวคลุกค่ะ นี่เป็นมะม่วงดองไว้กินเล่นนะคะ มาม่าค่ะ ไว้เวลาแบบว่า หิวหิวทำอะไรไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ ซองหนึ่งก็ห้าสิบห้าเซนต์นะ ซองละสิบเก้าบาท โจ๊กนะคะ โจ๊ก ข้าวเหนียวดำค่ะ หนึ่งกิโล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ถั่วเขียวโรตีก็เอามาต้มกิน บ้าง แล้วก็ใช้เป็น เพาะถั่วงอกนะคะ อันนี้ก็เป็นเดือยค่ะ เห็ดหูหนู เห็ดหูลิงนะคะ อันนี้เห็ดหูหนูดำ เห็ดหูหนูขาว เกล็ดขนมปัง อันนี้เป็นของอินเดียค่ะ ยังไม่เคยลองนะคะ เป็น เป็นอาหารอินเดีย เนี่ยค่ะ เป็นเหมือนข้าวหมกนะคะ เนี่ย เลยซื้อมาลองดู นี่ก็เป็นเห็ด รสดีค่ะ เพื่อความอร่อย เป็นพวกใบกะวาน เป็นสมุนไพรนะคะ ดอกเกสรข้างใน ไอ้เยื่อ ไอ้ตรงที่เขาหุ้มเม็ดนะคะ ถุงหนึ่งเนี่ย แค่ห้าสิบกรัมอะ ครึ่งขีด สี่เก้าเก้านะคะ เม็ดลูกจันทร์ที่นี่จะแพงค่ะ นี่โรตีก็ซื้อมาไว้ติดบ้านบ่อยนะคะ เวลา ซื้อหมูสามชั้นมาทอด หรือว่าเป็นไก่เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เอามาคลุกแล้วมันก็มีกลิ่นกระเทียมมันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ โรตีชอบกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เป็นผัดไทยนะคะ แพ็คละหกสิบบาทค่ะเนี่ยค่ะ เอามาทำผัดไทยทำก๋วยเตี๋ยว แผ่นปอเปี๊ยะค่ะ นี่ก็จะเป็นเส้นขนมจีนแบบแบบเป็นเส้นญี่ปุ่นนะคะ โรตีชอบชอบกินเส้นแบบนี้เพราะว่ามันต้มง่ายสะดวกเร็ว เจ็ดสิบเจ็ดบาทค่ะเนี่ย ได้ประมาณ สี่จานนะคะ หน่อไม้นะคะ สามหน่อ แปดสิบห้าบาทค่ะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวโรตีอยากกินแกงไก่หน่อไม้นะคะ สองจุดเก้าเก้า หนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้า แล้วก็เป็นเม็ดสาคูนะคะ เม็ดสาคูปลอม อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นสาคูไส้หมูนะคะ นี่เป็นหัวไชโป๊หวานค่ะ เอามาไว้ทำผัดไทยนะคะ อันนั้นเป็นข้าวเกรียบกุ้ง แล้วก็ยาธาตุน้ำขาว แล้วก็เป็นมะม่วงค่ะ เป็น เป็นมะม่วงปั่นสำเร็จรูปมาจากฟิลิปปินส์นะคะ อันนี้อร่อยนะคะ โรตีเสียรู้มากแพ็คนี้ ไอแพ็คมะม่วงเนี่ยซื้อมาแล้วหยิบมาโดนอันที่มันหมดอายุอะค่ะ แต่ว่ามันเพิ่งหมดไปนะ
ก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่ น้ำปลาค่ะ สองร้านซื้อมาไม่เท่ากันค่ะ แต่ว่าราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สองร้านบางทีก็บวกลบกันก็บางอย่างถูกกว่า บางอย่างแพงกว่า ยี่สิบสามสิบ เซนต่อรายการอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ นี่เป็นน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ช่วงหน้าร้อนก็จะมีปิ้งย่างบ้างอะไรบ้าง ซื้อเป็นน้ำจิ้มสุกี้สำเร็จรูปมาจิ้มก็อร่อยดีนะคะ ซอสหอยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ ก็โรตีได้ลอตเตอรี่มาสองใบ รวมเบ็ดเสร็จเนี่ย เนี่ยทั้งกองเลยนะคะ เนี่ยทั้งหมดนี้นะคะ สองร้อยหกสิบเอ็ด ยูโรค่ะ เท่ากับ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะคะ
โรตีเอาของมาจัดเข้าไว้ในชั้นวางเรียบร้อยแล้วค่ะ ชั้นวางของก็เต็มนะคะ มันเริ่มร่อยหรอตั้งแต่ก่อนโควิดนะคะ ตอนนี้ก็เต็มอยู่ได้อีกประมาณครึ่งปีอะค่ะ ถึงจะไปซื้อนะคะ ถ้าโรตีขาดเหลืออะไรนะคะ พวกเครื่องปรุงหรืออยากได้อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็จะมีพี่คนไทยแถวๆนี้เพื่อนๆที่เขาไปร้านคือนิดๆหน่อยๆ เหมือนน้ำปลาสักขวดนึง มะม่วงเปรี้ยวสักลูกนึง ถ้าอยากได้ของที่จำเป็น ใครเข้าเมืองไปซื้อของในเวียนนาหรือไปร้านเอเชีย แถวนี้ก็จะมีบอกกันน่ะนะคะ แล้วช่วงนี้มันก็จะมีเป็นเหมือน
สาวๆที่เขาหารายได้เสริมขายของใน เฟซบุ๊ก ก็ค่ะสั่งกันนะคะ สั่งมามีบริการออนไลน์เสียค่าส่งอะไรอย่างนี้ก็จะมีแต่ว่าโรตีไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้บริการนะคะ เพราะว่าตีงกก็ได้นะคะ <laughs> ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยซื้อกินนะคะ ก็กินรวมกันอาหารไทยบ้างอาหารฝรั่งบ้าง ประยุกต์กันไปนะคะ อย่างช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะมี บ้านใครผักออกก็แบ่งกันกินบ้าง กินบ้างซื้อบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างปกติโรตีเข้าเมืองเวียนนาก็จะจะบอกเพื่อนๆด้วยอะไรด้วยว่าโอเควันนี้เข้าเมืองนะคะ อยากได้อะไรไหมนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเป็นการแลกเปลี่ยนช่วยเหลือกันนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยโรตีซื้อเยอะมากจริงๆ ก็เลยไม่ได้บอกใครอะค่ะ เพราะว่ารีบไปธุระแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาแวะไปที่ร้านหรือเปล่า ไม่รู้ต้องไปรอคิวนานหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย ของตัวเองก็เยอะก็หนักแล้วก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกเพื่อนนะคะว่าใครอยากได้อะไรไหมนะคะแถวๆนี้ ถ้าหาก ชอบคลิปที่โรตีทำอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าจะกดติดตามเป็นกำลังใจให้โรตีก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ